สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม มื้อนี้สิใส่เป็นเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮานี่แหละครับผม นี่ครับผม ก็หมายก็จะเป็นหนองน้ำพุนะครับผม หนองปลาหกๆ หนองใหญ่ๆ นี่แหละ <laughs> หม่องอื่นบ่มีหม่องใส่นะครับพี่น้อง ก็เลยว่ามาหาใส่เลาะหนองนี่แหละ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับผม ก็ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับผม อ้อมไปเรื่อยๆ <laughs> อ้อมเลยปลาสิกินดีนะครับผม ก็มื้อนี้เหยื่อที่ใส่ก็เป็นไส้เดือนคือเก่าแล้วครับผม เบิ่งกันครับผมว่าฝั่งทางนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ ผมก็ใส่กระจายไปทั่วแล้วครับผม เพราะเจ้าก็ใส่เบ็ดหลายเด้อครับผม หนอง เพราะว่ามันบ่มีหม่องหากินนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลงหาน้ำหนองกัน หมานไผหมานมันนะครับพี่น้อง ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ใส่ไปทางใดล่ะพี่น้อง นี่เขาเจ้า มีท่าเรือนำพี่น้อง ใส่น้ำปลานี่แหละเฮาพี่น้อง นะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ จั่งถ้ามาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ หมายนี้ โฟมเฮาจะทำงานไหม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่คือบรรยากาศหนองตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งกันครับผมว่าเบ็ดโฟมเบ็ดปลอมเฮาจะทำงานบ่ครับผม ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน โอ้ย คือเงียบแท้ล่ะพี่น้อง บ่ทำงานแล้ว คือมิดซีรีเลยนะพี่น้อง บ่มีดึงบ่มีหยังเลย พี่น้อง หลังนี้ถืกปลาได้เนี่ย ปลาหยัง ปลากา กานะครับ กาตุยแล้วนะ เก็บครับ หลังเป็นแนวนี้พี่น้อง หลังคือเป็นแนวนี้ พันแนวนี้วะ เบิ่งครับ พันแนวนี้ โอ้ พี่น้อง ปลาดุก โอ้โห ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว กอนี่เพิ่นเลย ไปเฮ็ดปลาตากแห้งต้นพี่น้อง เบ็ดป้อมเบ็ดโฟมมันอยากตายนะครับผม เก็บก่อนครับ พี่น้องผมสิให้เบิ่ง นั่นเขาเจ้าใส่เบ็ดเขียดไว้นะครับผม เขียดบักเขียว นี่ครับผม ใส่เบ็ดปลาใหญ่ น้ำบ่ค่อยนิ่งปานใด คนเลาะอยู่ตลอด ปลาบ่กินเบ็ด <laughs> เจ้าเลาะอยู่เบิดคืนเนี่ย ฝั่งนั้น เออ เบ็ดจมเนี่ยพี่น้องเนี่ย จม จมแต่ว่าบ่มีปลา แต่ปลาดึงไป นี่พี่น้อง ปลาลูกคอกนะ อยู่ตื้นแท้ แม่ไปใส่ละบาดนี่ เบิ่งครับผม เต็มเลย แม่เพิ่นไปใส่ละ มาปาลูกไว้กลางเดิ่น พู้นนะ เอ้ย เอาก็แดงๆ บ่คือ บ่คือพี่น้อง โอ้ ปากกาอีกแล้ว <laughs> เออ ปลาหยังครับพี่น้อง โอ้โห ปลาเข็งครับ นี่ โฟมจมนี่บ่เคยอยู่เลย ตัวนี้อยู่บ่พี่น้อง อ๋อ นี่ครับผม ปลาไหล ปลาไหลกับตัวบ่ใหญ่ นี่ครับผม กำลังหลั่งออกยั่วๆๆๆ แล้วปล่อยไข่ออกมาแล้วครับ หอยเชอรี่นะครับผม โอ้ย หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่คือบ่ได้ <laughs> โอ้ อ่ะ ไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผลงานปลาก็บ่งามนะครับผม ปลาก็ตาย <laughs> มีปลาดุกตัวหนึ่งไข่อยู่ ผลงานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หาอยู่หากินนะครับ มื้อหมานมื้อบ่หมานนะครับ มื้อนี้ก็ปลาก็บ่งามนำ ปลาตายเบิด เบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮา ส่วนใหญ่ก็จะบ่คือเบ็ดปากเบ็ดคันปานใด ผมว่ามันสิมีปลากินดีนะ ปลาลงปลาไหลก็บ่ค่อยหลายปานใด ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ